สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ PP Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการเปิดกล่องออนไลน์นะฮะ เราจะทำการซื้อนะครับ กรองอากาศนะครับของ กรองอากาศของNISSAN NAVARA นะ ปีของผมปี 2009 นะฮะก็เลยซื้อมาสั่งซื้อมานะ สั่งซื้อจาก Shopee นะฮะ Shopee นะ ตัว ไส้กรองตัวไส้กรองอากาศที่ใช้กับรถยนต์เนี่ย นะผมซื้อมาในราคา166 บาทนะรวมค่าขนส่งแล้วนะครับนะซื้อมา ชิ้นหนึ่งนะครับนะ แล้วก็ตัวที่2นะครับนะ ผมได้ซื้อแต่จริงๆแล้วคือในส่วนของไส้กรองอากาศนี่ผมซื้อเป็นไส้กรองแท้นะครับของ NISSAN NAVARA โดยตรงเลยนะ แล้วก็ ผมได้ เดี๋ยวผมจะเปิดกล่องให้ดูนะในส่วนของไส้กรองอากาศอันนี้ผมจะบอกในส่วนของราคาไปก่อนนะ ต่อมานะฮะผมก็ได้ ซื้อ เครื่องเป่าลมนะหรือดูดฝุ่นนะ ล้างแอร์อะไรพวกนี้1,050 วัตต์นะ ตัวนี้นะครับ จะช่วยให้เวลาเราถอดกรอง นะถอดกรองมาเพื่อทำความสะอาดเนี่ยเราจะต้องใช้ลมเป่านะ ไม่ว่าเราจะล้างน้ำหรือทำอะไรกับกรองเสร็จแล้วเราต้องเป่า ลมให้แห้งนะก็เลยจำเป็นต้องซื้อ blower มานะ blower ที่ซื้อมาก็ไม่ได้แพงนะครับนะ376 บาทนะครับเนี่ย376 บาทนะ มีทั้งดูดและเป่านะแต่เน้นๆผมคือเน้นมาใช้เป่านะจะใช้เป่ากรองนะครับก็เลยซื้อเข้ามา แล้วก็เดี๋ยวจะทำการเปิดกล่องออนไลน์กันนะครับนะ เดี๋ยวไปดูการเปิดกล่องออนไลน์กันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ PP Channel นะฮะเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องออนไลน์กันนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ กรองนะกรองอากาศของเครื่องยนต์นิสสันนะ ของส่งมาถึงประมาณบ่าย 2:24 น.นะวันที่ 11 กรกฎาคม 2566 นะ คือเราก็ใช้ กรรไกรตัดบริเวณนี้นะฮะ แล้วก็ ข้างในเขาก็แพ็คมาอย่างดีนะ ใส่ฟอยล์กันกระแทกมานะ มาดึงเทป รอยกล่องมีรอยบุบนิดหน่อยนะฮะ มีรอยเปิดเพื่อตรวจเช็ค ว่าของถูกต้องหรือเปล่า นะเป็นของนิสสันนะ ของ D40 นะเป็นรถที่ผมจะเอามาใช้นะ โอเค ก็ดูกัน เอ๊ะ ทำไมดูไซส์มันเล็กจังเลย นิสสัน D40 รู้สึกว่ากองมันดูเล็กจังเลย นะครับเดี๋ยวผมจะลองตรวจสอบกับรถผมอีกทีนะ ว่า มันใช้ได้ไหม นะ โอเค เท่าที่ดูนะก็สมบูรณ์ดีนะฮะ นะ Made in Japan นะ ของแท้ป่ะของแท้จาก ญี่ปุ่นนะ แต่ในความรู้สึกว่ามันดูเล็กจังเลย เอ๊ะ หรือเขาส่งมาผิดหรือเปล่าเพราะเราจะใช้กับรถยนต์นะดูเหมือนมันจะเป็นเหมือน ไซส์ของรถเก๋งหรือเปล่าเนี่ย นะครับเดี๋ยวขอไปตรวจสอบที่รถดูนะฮะ สรุปแล้วนะครับผมไปตรวจสอบดูแล้วนะฮะ นี่ฮะผมได้ถอดตัวอย่างมานะสรุปแล้วคือเป็นตัวเดียวกันนะฮะไซส์เดียวกันเลย นะไซส์เดียวกันนะอาจจะหลอกตานะ คิดว่ารถใหญ่มันน่าจะใช้อันใหญ่ แต่ก็คือมันใช้ไซส์เดียวกันฮะไซส์เดียวกันเป๊ะเลย นะ แล้วก็ รูปร่างก็ เหมือนกันนะฮะเหมือนกัน เดี๋ยวตอนใส่น่าจะใส่กันได้นะน่าจะใส่กันได้เพราะว่า เนี่ยฮะรูปร่างเหมือนกันหมดเลย นะที่ถอดมานะครับ นี่ เหมือนกันนะเหมือนกัน นะเหมือนกันนะครับ นะเป็นกรองอากาศก่อนเข้าเครื่องยนต์นะ กรองอากาศของเครื่องยนต์นะ โอเคฮะเป็นเหมือนกันนะเหมือนกัน นะ โอเค นะ ก็รถ ใช้ไปนานก็ต้อง มาเป่านะหรือเปลี่ยนนะ ไส้กรองอากาศนะครับ ตัวกรองอากาศ เพื่อให้การทำงานของเครื่องยนต์สมบูรณ์นะถ้ายังไงก็มีช่วงเวลาก็เปลี่ยนเอานะฮะ อันนี้คือผมซื้อเพื่อจะนำมาเปลี่ยนกับของเก่านะ เดี๋ยวช่วงที่จะทำคลิปเปลี่ยนค่อยว่ากันอีกทีอันนี้เป็นเรื่องของการเปิดกล่องนะครับอันนี้ของ นิสสันนะ เราซื้อของแท้มานะครับนะ โอเคฮะ เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนะฮะอันนี้เป็นเรื่องของกรองก่อนนะครับ เราไปดูเรื่องการเปลี่ยนตอนเดี๋ยวทำคลิปเปลี่ยนอีกทีนะฮะแล้วก็ ผมได้สั่ง blower มาเดี๋ยว จะทำการเปิดกล่อง blower ด้วยแต่ตอนนี้ของยังมาไม่ถึงนะก็เลยเปิดกล่องตัวนี้ก่อนเพราะว่ามันถึงกำหนดเวลาที่ต้องรับของแล้วนะฮะสรุปแล้วคือใช้ได้นะฮะ ก็รับของเอาไว้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PP Channel อีกครั้งนะครับนะ หลังจากที่เรา ซื้อกรองนะ กรองอากาศสำหรับรถยนต์เครื่องยนต์แล้วนะครับของ NISSAN NAVARA นะฮะปี 2009 นะครับ นะอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะที่เราจะต้องใช้นะ เพราะว่า ถ้าเราไม่มีกรองใหม่มาเปลี่ยนเราต้องทำการเป่าทำความสะอาดกรองนะเราก็เลยนำเข้าในส่วนของอุปกรณ์ blower นะในการเป่าลมนะ blower เป่าลมเพื่อจะเป่ากรอง เอาฝุ่นออกจากกรองนะครับนะในกรณีที่เราไม่มีกรองใหม่นะครับเราสามารถเอา blower มา นั่นได้นะฮะทำความสะอาดได้นะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแกะกล่อง blower นะที่ผมสั่งซื้อเข้ามานะ ของนี้ถูกส่งมาในช่วงวันที่ 14 กรกฎาคม 2566 นะช่วงประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 ประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันครับ อันนี้การแพ็กเกจก็คือ ใส่ ฟอยล์กันกระแทกด้านนอกค่อนข้างหนานะจะมีด้านข้างเท่านั้นนะด้านข้างซ้ายข้าง เนี่ยที่มันจะไม่มีการกระแทกนะครับนะ ก็มาดูกันนะ นะ ปิดถุงกันน้ำเข้าด้วยนะฮะเพราะว่าอันนี้เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้านะเขาจะ ป้องกันน้ำเข้านะเขาเลยพันมาอย่างดีเลยนะกันน้ำ blower ตัวนี้ก็สามารถไปใช้งานได้หลายอย่างฮะ ได้ทั้งดูดและเป่านะ เดี๋ยวเราแกะดู สามารถไปทำความสะอาดใน ห้องโดยสารที่เรานั่งขับรถได้นะ โอเค กล่องก็ มีรอยบุบด้านนอกมานิดๆหน่อยๆนะ แต่จะยังไม่ถึงกับกล่องขาดนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน นะ มีกี่ชิ้นฮะเดี๋ยวเราออกมาดูนะ ตัว blower นะครับ หัวดูดหัวเป่านะฮะ มีถุงนะครับ เก็บพวกฝุ่นอะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็มีคู่มือ นะครับ มีคลิปล็อก หัวนะหัวเป็นยางนะครับเป็นยาง นะค่อนข้างนิ่มนะเป็นยางแล้วก็มีหัวล็อกนะ ก็มีอยู่แค่นี้นะฮะในกล่องก็มีอุปกรณ์อยู่แค่นี้ ก็สเปคเขาก็คือ 1,500 วัตต์นะ แล้วก็ 16,500 รอบต่อนาทีนะ 220 โวลต์ใช้ป้อนไฟ 220 โวลต์นะครับอันนี้คือสเปคของเขานะ ประมาณนี้ เราก็มาดูนะ มีรอยแตกรอยร้าวอะไรไหม สายไฟก็ประมาณสัก ประมาณเมตรหนึ่งนะ สายไฟเมตรหนึ่งได้นะ ก็มีคู่มือแนะนำ การใช้งานนะ ใส่อุปกรณ์อะไรพวกนี้นะ คู่มือก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวเราลองประกอบดูนะประกอบดูอันนี้มีเดือย ล็อก เดือยล็อก ตรงนี้จะเป็นตรงแบบนี้แล้วก็มีเดือยล็อกนะ เดือยล็อกนี่ ไว้ใช้ด้านไหน ด้านนี้เหรอ อ๋อเป็นเดือยประกอบด้านข้างนะ อันนี้ก็มีเดือยไงใส่เดือยเข้าไปก่อน เดือยล็อกแล้วก็เวลาใส่เข้าไป มันจะไปล็อกเอาด้านข้าง ครู่นะ ประกอบให้เข้ากับเดือยนะ ดูไซส์แล้ว น่าจะอยู่ด้านในนะครับตัวนี้ต้องใส่ไปด้านใน แล้วก็ดันยางเข้าไปล็อกข้างใน เป็นคลิปล็อกด้านในนะ แบบนี้ฮะ นะ คือปอกพลาสติกเนี่ยไว้ข้างนอกแล้วก็เดือยเนี่ย เอายาง ท่อยางเนี่ยใส่ไปด้านในแล้วก็จะมีตัวล็อก เข้าล็อกแล้วหมุนล็อกนะก็อยู่ นะ มีเดือยล็อกอยู่ก็เหมือนว่าใส่เดือยเข้าไปแล้วหมุนล็อก นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลม ที่เป็นแบบฝุ่นพวกอะไรที่มัน ถูกดูดเข้าไป ถ้าเราดูดนะครับ อ๋อ มีปุ่มล็อกนะครับ เวลาเรากด นะ กด ถ้าเรากดค้างจะเมื่อยมือใช่ไหมฮะบางทีเรากดแล้วเราก็กดปุ่มล็อกนะแล้วเราไม่ต้องกดแล้วนะครับเพราะว่าเครื่องมันจะทำงานต่อเนื่องถ้าเรากดอีกทีก็ล็อก นะครับ มีปรับ speed ได้นะฮะ ปุ่มปรับ speed หมุน ปรับ speed ได้เนี่ยบริเวณนี้ นะครับมองเห็นหรือเปล่า นี่ฮะตัวนี้จะหมุนปรับได้นะ ปรับ speed ได้ แล้วก็มี เดือยล็อกด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเอาให้ดูชัดๆเลย มีเดือยล็อกอยู่ด้านข้างเห็นไหมตรงนี้เป็นเดือยล็อกสมมติเรากดสตาร์ท แล้วกดไปมันก็จะล็อกฮะมันก็จะทำงานค้างนะครับ ถ้ากดอีกทีมันก็เด้งออกนะครับนะ มีการปรับ speed ที่ ตัวกดเนี้ยมีตัวหมุนปรับ speed ได้นะครับ กรณีนี้เอา ถ้าเราจะดูด เราต้องเอาหัว มาไว้ด้านนี้ นะครับมาไว้ด้านนี้ แล้วเอาตัวถุงลมเนี่ยมาไว้ด้านนี้ เป็นถุงเก็บเศษนะแล้วดูดมันก็จะเข้าด้านนี้ นะเพราะว่ามอเตอร์ตรงนี้มันหมุนทิศทางเดียวนะฮะหมุนทางเดียวเพราะนั้นเวลาเราดูดเราเอามาติดตั้งตรงนี้ นะครับเห็นหรือเปล่า นะ เวลาเราดูดเราติดตั้งแบบนี้นะดูดแล้วก็เอาถุงไว้ด้านนี้ ดูดมันก็จะพุ่งไปด้านนี้ นะ เดี๋ยวเราลองมา ทดสอบดูนะ เห็นไหมครับ เวลาเรากดดูด ถุงมันจะพุ่งไปด้านนี้ ก็คือหมายความว่าไงหมายความว่า ลมจะถูกดูดเข้าด้านนี้ แล้วก็ออกไปด้านนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใช้งานมันก็จะเป็นลักษณะเหมือน เราดูดเข้าด้านนี้นะเอาออกไปด้านนี้นะแต่เวลาเรา จะใช้เป่า เนื่องจากมันเป็นมอเตอร์ที่ทางเดียวนะฮะไม่ได้หมุนย้อนศร เวลาเราเป่าเราก็เอาหัวเป่ามาไว้ด้านนี้ นะแล้วเราก็เป่า เห็นไหมฮะ นี่ ทดสอบเป่าถุงดูนะ เห็นไหม ก็แรงใช้ได้อยู่นะครับ แล้วในถุงนี่ก็เป็นแบบเป็นซิปด้วยนะสามารถไปแกะ รูดซิปเพื่อเอาฝุ่นเอาอะไรออกได้เป็นถุงกรองนะแล้วมีซิปรูดนะ เก็บพวกฝุ่นละอองนะ ถ้าเราไว้ด้านนี้ สมมุติเราจะเป่าแล้วเรามาไว้ด้านนี้ มันก็จะถูกกัน ลมเข้านะฮะ มันกันลมเข้าไป เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานจริงตัวนี้เราจะไม่ได้ใส่ด้านนี้นะครับจะใส่เฉพาะจังหวะดูดนะ ตอนที่เราจะเป่าลม ถ้าเราอยากจะกรองอากาศเราก็มาเอาตรงนี้ใส่ได้นะ แต่มันจะทำให้กำลังหรือแรงของการใช้เครื่องนี้มันตกลงนะ เพราะนั้นเราก็ ไม่ต้องใส่นะ เป่าลมค่อนข้างแรงเลยนะ ดูนะ เป่าที่ถุงนะ แล้วก็มีตัวล็อกให้ได้นะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ เห็นไหมฮะ ผมไม่ได้จับนะผมไม่ได้จับตรงปุ่มนี้ เพราะว่ามันมีตัวล็อกนี่ นะทำงานได้เลยนะ ถ้าเรากดอีกทีก็หยุด เห็นไหม ก็คือ มีหลายฟังก์ชันที่ช่วยให้เราผ่อนแรงลงไปนะ โดยภาพรวมแล้วคือการใช้งานก็โอเคนะเรามาดูเรื่องของความเร็วกันบ้างนะ เนี่ยสามารถปรับได้นะ ค่อยๆเพิ่มความเร็วเราล็อกปุ่มไว้นะแล้วเราก็ปรับ เห็นไหมค่อยๆปรับความเร็วที่ ความเร็วลมที่เราต้องการพอได้แล้วเราก็ปล่อย ก็ใช้ความเร็วนั้นเลยนะประมาณนั้นนะ คือมันช่วยให้ในการปรับความเร็วได้นะ ในขณะที่เรากดนะเราล็อกไว้เลยแล้วเราก็ปรับความเร็วนะ กดล็อกไว้เลยแล้วก็ปรับความเร็วในขณะที่เราล็อกนะ อย่างเช่นผมกดตัวเนี้ยเห็นไหมครับ แล้วผมก็กดล็อกเลย สามารถปรับความเร็วตอนนี้ได้เลยนะ ลดไฟลดอะไรเพื่อให้มันหมุนช้าหมุนเร็วได้เลย แต่ที่แน่ๆคือ มันเป็นมอเตอร์ที่ทางเดียวนะ เราก็หมุนปรับความเร็ว ตามที่เราต้องการแล้ว เราก็กดอีกทีนะฮะ มันก็จะปลดล็อกนะแล้วก็ อันนี้คือ การใช้งานของเครื่องก็คือทำงานได้ปกตินะฮะ ตัวเครื่องนี้เขาปรับความแรงสูงสุดมาให้นะเราสามารถปรับลดได้นะแล้วมีปุ่มล็อกนะครับมีคู่มือมาให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ มีถุงกรองถุงเก็บฝุ่นเศษฝุ่นอะไรพวกนี้นะดูดในคือมอเตอร์หมุนทิศทางเดียวนะครับไม่ได้หมุนไปหมุนกลับหมุนทิศทางเดียวเพราะฉะนั้น เวลาเราดูดเราต้องใส่ด้านนี้มันจะดูดนะครับ นะใส่ด้านนี้ เวลาเราเป่าเราใส่ด้านนี้ หมายถึงหัวเป่านะ ดูด้วยนะอันนี้คือเป่า นะดูดต้องมาใส่ด้านนี้ เวลาดูดเราก็ต้องมีถุงเก็บฝุ่นไม่งั้นเดี๋ยวจะฟุ้งกระจายนะเราก็เลยต้องมีถุงเก็บนะนี่ นะไว้ด้านนี้นะอันนี้คือดูดนะครับแต่เวลาเป่าเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปกรองฝุ่นนะครับถ้าเป่าเนี่ย นะเพื่อจะได้มีกำลังที่สูงนะถ้าเราใส่ถุงกรองไปมันจะทำให้ลมเนี่ยไม่เคลื่อนที่ เท่าที่ควรนะ มันก็จะมีปัญหาได้นะ อันนี้เราก็ใช้แบบนี้เลยฮะ นะโดยที่เราไม่ต้องใส่ถุงกรองอากาศนะ ถ้าใส่ถุงกรองอากาศหมายความไงมันก็จะดูดถุงเข้าไปแบบนี้แล้วไปอุดตันบริเวณนี้ ลมจริงๆแล้วลมมันเข้าด้านนี้ออกด้านนี้นะ ลมเข้าด้านนี้ออกด้านนี้เสมอเลยเพราะว่าทิศทางของมอเตอร์มันหมุนไปทิศทางเดียวมันจะดูดเข้าด้านนี้แล้วออกด้านนี้ นะเพราะฉะนั้นก็เวลาเราเป่าไม่ต้องใส่กรองนะครับแต่เวลาดูดต้องใส่ถุงกรองถุงเก็บเศษไว้ด้านนี้นะครับอันนี้ก็คือ แนะนำการใช้พอคร่าวๆนะแล้วก็เป็นการเปิดกล่องของวันนี้นะครับนะ ยังไงก็แล้วแต่นะเพื่อนที่ จะทำการเปลี่ยน ไส้กรอง เครื่องยนต์นะเป็นไส้กรองเครื่องยนต์ของ อันนี้ของนิสสันนะไส้กรองเครื่องยนต์นะวันก่อนผมเปิดไปแล้วนะ ก็ควรจะหา blower ไว้ใช้สักตัวนะเพื่อที่จะง่าย ต่อการ ทำความสะอาดในกรณีที่เรา ไม่ได้เปลี่ยนกรองใหม่นะเราใช้กรองเก่าแล้วก็เอากรองเก่ามาทำความสะอาดแล้วเป่าลมให้แห้งนะ ให้แห้งสนิทเลยนะฮะเพราะว่าตัวกรองอากาศเนี้ยมัน ควรจะเป็นอากาศบริสุทธิ์นะไม่ใช่ว่าอากาศไปผสมกับความชื้นนะครับ เพราะว่าเราต้องเอาไปสันดาปเอาคือผู้เนี่ยดึงอากาศผ่านตัวกรองเพื่อไป สันดาปคือทำปฏิกิริยาให้เครื่องยนต์ทำงานครบ นะมีการเผาไหม้ครบนะครับประมาณนั้นนะอันนี้ก็ถ้ายังไงก็ ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่อง PP Channel ด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ด้วยครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ